เอาเฟียสรับเตะ เออ เตะสิอย่าไปแย่งอย่างนั้นเอา อืมเตะไปให้พ่อ เตะไปให้พ่อเออวางก่อนสิ วางวางแล้วเตะ โหวางใกล้จังเตะ โอ้เก่งจังเลยถอยหลังมาหน่อยดิ ถอยมา เฟซบอกจะเล่น เดี๋ยว <laughs> อ๋อยืนพิงอ๋อยืนพิง ไป โอ้เฟซเห็นเดอะแก๊ง
เล่นแต่บ
โอ้ย เฟซเห็นเดอะแก๊ง
คุณเป็นแวมไพร์ตั้งแต่ก็เหรอ
เอา
ไม่งั้นคุณจะโดน อย่าไปเจ็บไว้เอา
เฟซบ่นบ่น
บี
เตะบอลเลย เตะบอลเลย โยนเลยอะโยนมงเลย โยนเลย
อย่าให้หนู
เอ้ยอย่าเฟี้ยงลงไปเดี๋ยวล่วงน้ำ โยนให้พ่อนู่น โยนให้พ่อ
ไม่ก็ให้หนู
ตุ่ม
ถ้าอยากให้หนูเปิดต้นรีบมา
เออ